ฮะอ่ะมากันที่อีกหนึ่งเรื่องนะฮะมากันที่เรื่องของพี่ตูนบอดี้สแลมนะฮะที่ก่อนหน้านี้ภรรยาสาวคุณก้อยรัชวินนี่แหละได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นห่วงสุขภาพสามีมากๆเพราะก่อนขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ของวงบอดี้สแลมเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่แหละได้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับพี่ตูนซึ่งถ้าทุกคนรู้ว่าอาจจะอึ้งนะฮะโดยตลอดคอนเสิร์ตทั้งสามรอบเนี่ยอุ้ยตัวเองก็ระวังมากนะฮะต้องมีคุณหมอคุณพยาบาลคอยดูแลพี่ตูนหลังเวทีอย่างใกล้ชิดนะฮะแต่ก็บอกว่าโชคดีมากๆที่ผ่านพ้นมาได้เป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดอ่ะเขาบอกว่าเขาได้นำเสนอผ่านในช่อง YouTube ของครอบครัวนะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้เองพี่ตูนเองก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องสุขภาพของตนเองให้ได้ทราบกันนะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนหมอนรองกระดูกทั้งสองข้อที่มีปัญหาออกนะฮะและแทนที่ด้วยหมอนรองกระดูกเทียมเป็นการผ่าตัดเนี่ยทางลำคอนะฮะเขาบอกว่าในช่วงเวลาที่ต้องเตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตนั่นแหละก็คือมีช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องไปผ่าตัดแล้วก็เจ้าตัวก็บอกว่าหวั่นใจมากๆหวั่นใจว่าเสียงอ่ะไม่สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะก็เลยต้องฝึกการใช้เสียงใหม่ทั้งหมดนะฮะโดยพี่ตูนก็เล่านะฮะบอกว่าเนี่ยช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละได้หยุดพักจากการทัวร์คอนเสิร์ตเพื่อซ้อมแล้วก็เตรียมตัวร่างกายให้พร้อมสำหรับงานคอนเสิร์ตใหญ่ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยจะทำเป็นปกติอยู่แล้วแหละจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เขาก็จะหยุดก่อนล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนนะฮะเพื่อ จะได้ซ้อมให้เต็มที่ แต่นอกจากการหยุดพักครั้งนี้เจ้าตัวบอกว่าอุ้ยก็คือต้องไปซ่อมแซมร่างกายด้วยนะฮะเพราะว่าใช้ร่างกายมาหนักหน่วงมากนะฮะแล้วหลายคนที่ไปดูคอนเสิร์ตอ่ะก็จะเห็นว่าคอพี่ตูนเนี่ยจะมีเป็นเหมือนรอยแผลเป็นอยู่บริเวณคอด้านหน้านะฮะก็ประมาณนิ้วครึ่งเขาก็บอกว่านั่นแหละเป็นการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ครั้งนี้เป็นการผ่าตัดทางด้านหน้าลำคอเพื่อเปลี่ยนหมอนรองกระดูกทั้งสองข้อที่มีปัญหาออกนะฮะแล้วก็เอาหมอนรองกระดูกเทียมเนี่ยเข้ามาใส่แทนนะฮะแล้วก็ยึดติดกระดูกทั้งสามข้อด้วยกันซึ่งเขาก็บอกว่ามันก็เลยทำให้มีปัญหานิดนึงเรื่องขององศาการก้มแล้วก็การเงยคอหลังจากผ่าตัดเสร็จนะฮะ
ใช่ ซึ่งพี่ตูนก็บอกต่อด้วยว่าสำหรับคนที่เคยมีประสบการณ์นะครับต้องเปลี่ยนหมอนรองกระดูกแบบตัวเองเนี่ยคงไม่คิดว่ามันเป็นการผ่าตัดใหญ่และเสี่ยงอะไรมาก แต่สำหรับพี่ตูนเองเนี่ยที่ชอบร้องเพลงแล้วก็ยังคงร้องเพลงเพื่อความสุขอยู่ในทุกวันเนี่ยนะครับการผ่าตัดลักษณะนี้มีความเสี่ยงกับเส้นเสียงไม่มากก็น้อย อาจทำให้เกิดเส้นเสียงเปลี่ยนหรือเสียงแหบทั้งชั่วคราวและแบบถาวรเหมือนกัน ก็หวังใจว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ สุดท้ายพี่ตูนก็ได้ขอบคุณคุณหมอแพทย์พยาบาลทุกๆท่านด้วยที่ช่วยทำให้การผ่าตัดครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็เจ้าตัวก็บอกว่า สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหลังจากการผ่าตัดเนี่ยเดี๋ยวประมาณอีกสองเดือนเดี๋ยวตอนนี้ก็ใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นใช่ไหมมีเวลาสองเดือนก่อนหน้านี้ในการที่จะขึ้นคอนก่อนขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนั้น
อืม
อ่านะครับก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่มีปัญหาอะไร
เจ้าตัวก็มาเล่าย้อนให้ฟังนะฮะว่าก่อนหน้านี้ก็คือต้องไปผ่าตัดจริงๆอุ้ยแต่คือแบบ มันยังมีอาการแป๊บมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะระยะเวลามันผ่านมาไม่นานเลยนะฮะ
ใช่แล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เลยสามรอบเลยนะฮะ
แต่เราเข้าใจเลยเขาต้องฝึกในการใช้เสียงใหม่ทั้งหมดนะฮะเจ้าตัวก็บอกอุ้ยมันลำบากมากเหมือนกันนะสำหรับตัวเองในฐานะนักร้องที่ต้องใช้เสียงนะฮะก็ขอบคุณแฟนๆและขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนบอดี้สแลมด้วยหายไวๆนะฮะขอให้เส้นเสียงกลับมาแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาร้องเพลงให้แฟนๆได้มีความสุข